กินนม
เชิญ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 คุณ
เฮ้ยแล้วไปไหนอ่ะ
ใช่เชิญเชิญ
ไปสิ
ไม่เจอกันนานเลยนะใครจะ
เข้าไป
เดินลงไป
ห้อง VIP ห้อง VIP เดินเข้าไปห้อง VIP
อ้าวไปไหนกันน่ะ
ห้อง VIP ชั้นล่าง
โอ้ไอ้
ห้องรับรองพิเศษ
ห้องไหน
ใช่เดินเข้าไปประตูนั่นเลยประตูหน้าเดินเข้าไปประตูหน้า
ไหน
ตามไปนำไปนำไปนำเขาหน่อย
เรียกห้องขังได้ตามสบาย
ไม่เห็นจะรู้จัก
เข้าไปอยู่เลยนะ
นำเข้าไปนำเข้าไป
นั่นแหละ
ที่นี่เราจัดที่นอนไว้ให้เนี่ย
ที่นอนไม่นิ่ม
โคตร
มันก็ยืนก่อน
ไม่คิดถึงข้าหรือไงท่านหญิง
พูดอะไรนะ
โอ้ข้าจะตกกระไดไหมเนี่ย
ข้าอยากจะล็อกคอท่านแล้วจูบตรงเลยนะ
ข้าอยากจะถีบมันตกบันไดคอหักไปเลยนะ
โอ้
ไอตัวไหนมันพูดวะเนี่ย
ไม่ได้สนุกกับข้าแล้ว
ตัวที่มันอยู่ข้างท่านนี่ไง
ไอ้
มันเข้าไปกองกันเลยนะ
ตัวไหนนะ
เข้าไปนะ
โอ้
เพื่อน
สวัสดีเราเอาปากกาทั้งหลายนี่คือบ้านของฉันเอง
เอาไปชี้
ยินดีต้อนรับเอาเหรอคิดว่าเอาปากกาซะอีก
เข้าไปในห้องเลยนะข้าเปิดไว้ให้ในห้องแล้วนะ
ระวังปากด้วยนะ
โอ้ย
มีห้องหนึ่งเป็นห้อง VIP สำหรับคนที่ชื่อว่าฟาตุสนะ
โอ้เดี๋ยวเชิญห้องนั้นเลยดีกว่า
ได้
เข้าไปด้านในเนี่ย
ฟาตุสอยู่ตรงไหนเนี่ยขอเสียงหน่อยสิ
แอดอัดเนี่ย
เข้าไป
เจ้าหน้าที่คุม
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
คุมหน้า
เปิดจะเข้ายังไง
กรงขังไว้แล้วเอาไอ้ฟาตุสออกมา
ตาย
เฮ้ยหาเจ้าฟาตุสหน่อยสิ
ตายสิ
ห้องไหนเนี่ย